กับวันเวลากับฟ้าที่เปลี่ยนของบางอย่างก็เปลี่ยนไป วันเวลายิ่งนานเท่าไร ชีวิตก็เปลี่ยนทุกวัน แต่วันเวลาก็แพ้บางอย่างเพราะบางอย่างไม่เปลี่ยนผัน ใจของเรากับความสัมพันธ์สิ่งนั้นจะอยู่คงทน
เดิมทีเดียวเนี่ยผมจบจากช่างก่อสร้าง จากวิทยาลัยเทคนิคแพร่นะครับ จบมาแล้วก็ไปสอบช่างโยธาหนึ่ง แล้วทีเนี้ย พอสอบเสร็จปุ๊บมันมีช่วงว่าง กรมการพัฒนาชุมชนก็ เรียกตัวให้มาบรรจุ ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ พัฒนาชุมชนหนึ่ง นะครับ ซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่างานพัฒนาชุมชนเป็นยังไง สำหรับพี่น้อง พัฒนาชุมชนนะครับที่ผ่านมาเราได้รับการปลูกฝังบอกเฮ้ยเราทำงานเหมือนคอมมิวนิสต์ปรับทุกข์ผูกมิตรช่วยกิจไขข้อข้องใจ ลงไปทำงานกับชาวบ้านสามารถที่จะช่วยเหลือคนในชุมชนได้วางแผนแก้ไขปัญหาตรงนี้นะฮะมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการที่การทำงานกับชุมชนเนี่ยถ้าเราเข้าถึงผู้นำชุมชนเนี่ยงานพัฒนาชุมชนค่อนข้างจะราบรื่นสมัยก่อนก็พูดถึงเรื่องอะไรโง่จนเจ็บความโง่คือความไม่รู้นะความจนอันนี้ชัดเจนมากแล้วก็ความเจ็บไข้ได้ป่วยนะเราทำงานเพื่อสนองนโยบายรัฐบาลนำนโยบายแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมาแปลงสู่การปฏิบัติ เพราะฉะนั้นวิธีคิดมันก็อาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าพี่น้องพระนำชนรุ่นใหม่เนี่ยนะเป็นเป็นคนที่มีความสามารถความรู้ความสามารถสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการสื่อสารที่จะนำไปสู่พี่น้องผู้นำชุมชนผู้นำองค์กรหรือแม้กระทั่งประชาชนเนี่ยมันหมายถึงว่าเราสามารถที่จะจำนโยบายอะไรต่างๆแล้วก็สามารถถ่ายทอดให้ไปสู่การปฏิบัติของ ชุมชนได้อย่างชัดเจนแล้วก็บรรลุวัตถุประสงค์ของทางราชการผมจะมีคำพูด ประจำตัวอยู่คำนึงก็คือคำว่าพอดีละพอดีละนี่หมายถึงอะไรหมายถึงว่าพอเพียงตามรอยพ่อที่พอมี ดีสรรสร้างสิ่งดีๆมีพอใช้ ละโลภะโทสะโมหะขยะใจ เหลือทิ้งไว้คือรักจากแบ่งปันก็หวังว่าพวกเราจะมีความสุขนะมีความเจริญในหน้าที่การงานในภายภาคหน้าต่อไปนะครับ
จะนานเท่าไร ใจฉันจะอยู่ค เดิม ความรักยังอยู่คงเดิม